แล้วนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับคิดว่า เสียงปรบมือเท่านั้นแหละครับที่ศิลปินชื่นชอบที่สุดนะครับวงสิงหลกะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะบรรเลงเพลงโค้กให้ฟังครับ
ขอบคุณมาก
COKE ต้องโค้กสิ โค้กให้ความสดใส ดับกระหายซับซ่าจิตใจ โค้กสำหรับใครทุกคนและทุกคน โค้กนั้นหวานฉ่ำดื่มด่ำด้วยรสชาติที่ทุกคนพอใจ เครื่องดื่มสำหรับเขา
และสำหรับเรา
ต้อง COKE โค้ก เครื่องดื่มสำหรับ และสำหรับเรา ต้อง COKE
รอคอยตั้งเครื่องตั้งนานเล่นแค่นี้30 วิครับคือเพลงโฆษณาก็ต้องในลักษณะนี้แต่ว่าวงดนตรี Dream and Memories นะครับจะเล่น1นาทีคือการโฆษณานี่เรามีตั้งแต่15 วิ จนถึง30 วิ60 วินะครับ อย่างที่ผมเคยร้องเอาไว้คงจะได้ฟังไปแล้วนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโค้กเป็นของเราเสมอจำได้ป่ะครับเพลงนี้ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายนะครับเพลงนี้มีแต่บ้านเราเท่านั้นแหละครับขาย <laughs> ครับ